สวัสดีครับอยู่กับซอบิวตี้ดินซิ่งนะครับ ก็ ซ่อมรถเกี่ยวแล้วนะครับบัดนี้ ฝนก็ตกลิ้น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 นะครับเช็ครถ ไปแต่เกี่ยวเขานะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ประกอบยังแต่ใส่ตะแกรงนะครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่เลียดกับสีไม่เฮ็ด ใบเกี่ยวไหมนะครับ สร้างอะไรพยังสร้างดำ โอ้แต้งสกูครับแต้งใบสกูเนาะครับเนาะ แต้งหมองนี้มันใหม่คือนี่ครับใบเกี่ยว มันอ่อนนะครับ เพราะว่าเอา ปีที่แล้วมาเอา 1.5 ใส่นะครับนี่ครับ นี่ครับ มันบางมันอ่อนแตงนี้ไหมครับแดงไหม เจียวดัน ครับ แตงข้างนี้ไหมน้ำ มันอ่อนแห้งโพด ประมาณนี้แหละครับ
สร้างเองนี่นะ
นี่กับสร้างดำกับสร้างวูดนะครับเนาะ โอ้ฝนกระตกบรรยากาศตะนอนขนาดเลย แบบนี้ก็เขาท่านะครับเนาะหนวดกุ้งนี่ นี่ครับ ก็ขึ้นดีอยู่ เฮ็ดไม่ได้พอดีก็ เซ็กไปแล้วครับรถเก่าเนาะ ใส่ซ่อมใส่เอา อันข้อตัวนี้ นี่ครับ ผู้ผมกับผ้าแล้วนะครับปีที่แล้วพาลง มาหยับมาลงมาจากน้อยลงมาจากนิ้วหนึ่งนะครับ หยับลงมา ปรากฏว่าบ่ติดข้อเทียนะครับเนาะเขาหน้าๆนี่ก็แล่นลุบๆๆบ่ติดข้อ ปากก็บ่ติด ตู้ก็บ่ติด ว่ามัน balance กันนะครับเนาะ นี่ครับ สภาพก็โดยรวมกับรถบ่ได้ล้างไปเห็นแล้วครับ งามมากจอดแล้วก็เฮ็ดแนวใหม่ นี่ก็รถสร้างบูธนะครับรถเสียบูธ มอเตอร์ ปั่นมัน สวิงมัน สร้างบูดกับแต่งสกรูกันเนาะครับเนาะ
ไล่เบา
ไล่เบาบ่
หนักปวด
อธิบายด้วยอธิบายด้วยคือเกียร์ดีแท้ เป็นหยังคือเกียร์มันเปี้ยงดีมันนั่นบ่
มันว่า มันหนักมันกินสายพาน
โอ้มันหนัก มันกินไทยบ้าน
เทึ่งหนัก
มันใหญ่โพดบ่
เทึ่งหนักเขาเทึ่งหนักตัวนี้บอกกันอีก
ครับอธิบายแล้วครับ
หลายเท่าได้คิดว่าที่เนี่ย
แล้วคิดว่าก็เลยเกียร์ออก
เลยไล่เบา
ไอ้ซ่องนี้มันกวางกว่าเก่าติ
ให้มันเบาเขา
มันเบาเก่า
แต่ให้เป็นบัก
ว่ามันหนัก โอ้อันนี้มันแน่นโพดเนาะ
ดีอันนี้กลม
มันกลม ก็ดีอยู่ครับผมแต่ว่ามันก็ มีข้อดีข้อเสีย
หนาก็ดี
นะก็ดีอย่างหนึ่งบ่สึกไวแต่มีข้อดีข้อเสียเนาะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย แต่ก็สิเปลี่ยนล้อเนาะครับเนาะ นี่ครับถอดแต่ว่าเบรกบ่อยู่สิได้ถอดเช็คยงเกียร์อยู่ เลี้ยวเบรกเลี้ยวข้างนี้บ่ได้ คันนี้ก็คันนั้น ลากขึ้นรถเนาะครับคันนั้นบ่มีล้อเนาะมา เกี่ยวปีหนึ่งแล้วครับ ครับ สภาพโดยรวมเนาะ รถราคาแสนกว่าบาท นี่ครับ ตู้นี่ก็ บ่ได้ตัดแขวเนาะครับเนาะเพราะยกฝาขึ้น ยกฝาขึ้นนี่ มอนครับเบา เฮ็ดใส่95นี่เบาเลยครับ ไปได้เลยครับเพราะว่า บ่คือรถเดิมปานใด มันเบากว่าหลายเติบหลายเท่านี่ครับก็แกงประมาณนี้แหละ ก็สกรูหนึ่งเนาะครับ เสริมอีกบ่
มันหนาแบบนี้
ได้นะทำเลย
เนี่ย
โอ้สำรวจเสียม พอดี
อ่านยาว <laughs> เสือมานาบ่ เรียกว่าเกียร์มัน
เกียร์ออกบางแล้วเบิดไว้เด้
บ่เกียร์เป็นบักซื่อ ผม
เฮ็ดสีไหมเนาะครับเนาะปีนี้ เอาสีได้ก่อน
จากคุณว่าที่เข้าบ่
สีขาวบ่ขาวบ่ทันเล่นบ่
เอาท่าน
โอกโลกเลย แต่ผู้สาวยังทาแป้งหรอกติ อันนี้ก็สิทาแป้งกันล่ะติ หืม ปีว่าหันยังเชื่อง ปีเดียวแท้ว่าเห็นจุดบอดแล้ว คันนี้ก็ถอดเปลี่ยนลูกปืนเนาะครับลูกปืนพวก สกรู1สกรู2มันนี่ ซุ่มใดเป็นเฮ็ดยากก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนออกเนาะครับซุ่มใดเฮ็ดง่ายเราก็เปลี่ยนหน้างานก็ได้เนาะครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ คันนี้ก็เครื่องเบรกเนาะครับเนาะปีที่แล้วมาบางที่แล้วบางเกี่ยวเขาหน้าเจ้าของ เครื่องมันเบรกมันฮ้อนแห้งมัน เลยยกเครื่องลงมาเฮ็ดนะครับ แต่ว่าก็ ดีอยู่นะครับเครื่องมันนั่น ขนาดเบรกขนาดนั้นชาบอิหยังยังดีๆอยู่ชาบปอกยังดีๆอยู่เนาะครับเนาะเปลี่ยนแต่แหวนซื่อๆเนาะ มันฮ้อนแห้ง ท่อน้ำมันแตกแล้วครับอัน ระมัดระวังกันเด้อครับ พอเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับท่อน้ำบนท่อน้ำล่าง มันจังสิบ่เฮ็ดให้เฮา เสียมวยนะครับแล้วก็ทันได้เสียมวยนี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บลูกปืนแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกปืนแล้วยังแต่ประกอบแล้วครับอันนี้ก็กระแจง แต่งใหม่บ่มันเพิ่นนี่ นี่ก็ยืดออกมานะครับน้ำต่อออกมาอีก เดิมมันจะฮ้อนนี่ชื่อนี่ ก็ต่อออกมาอีกนะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเวลาก็อีกเดือนนึง เดือนกว่าๆคันนั้นก็เอาออกมารอแล้วนะครับเนาะ ซ่อมซุมนี้แล้วก็จะได้ซ่อมคันนั้นนะครับปากก็ถอดออก โอ้ฝนตกดีนะครับ ตกจังซี่นี่น้ำมากน้ำท่วมแซวซะเด้ หม้อน้ำนี่ก็ พอถอดล้างก็ล้างเลยนะครับเพราะรถเฮามันเก่า ถอดออกมาสีดล้างดีๆ จั่งค่อยใส่คืนนะครับ มันสิช่วยได้หลาย ครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ